สาหร่ายจาบันนี่กินกับอะไรก็อร่อยเนาะแก
ใช่ ฉันว่าจะกดสั่งเพิ่มอยู่ ตอนนี้มีโปรซื้อ2แถม1ด้วยนะ
ดีเลย งั้นฉันสั่งด้วยนะ
กินเร็วๆเลยแกอะวันนี้จะต้องเคลียร์งานให้หมด วันศุกร์สักที เหนื่อยเป็นบ้า
นั่นดิ แล้วนี่แกเป็นอะไรอ่ะไม่ยอมกินข้าว เครียดเหรอ หรือว่างานไม่เสร็จ
เปล่าอ่ะแก ฉันแค่เครียดเรื่องของขวัญวันเกิดไอ้อ่ะ
ของขวัญวันเกิด
จริงๆมันก็ยังไม่ถึงหรอก วันที่20 มิถุนายนนู่น
โห ตั้งเดือนมิถุนา นี่มันเพิ่งเดือนมีนาเองนะ อีกตั้ง3-4 เดือนหมด แกจะเครียดทำไมเนี่ย
มันก็ใช่ แต่ว่าไอเขาคือคนพิเศษของฉันไง ฉันก็เลยกะว่าจะหาตั้งแต่ตอนนี้เลย จะได้มีเวลาเลือกไปเรื่อย
จริงๆ แกเนี่ยเป็นแฟนที่น่ารักที่สุดในโลกเลยนะพึ่ง ทุ่มเทขนาดเนี้ย
ๆแกก็พูดเกินไป ซื้ออะไรให้ไอดีอะ กระเป๋าตังค์ก็มีแล้ว นาฬิกาก็เพิ่งซื้อให้เมื่อปีที่แล้ว อะไรอีกอะที่ไอยังไม่มี ช่วงนี้ไอ search หาอะไรในเน็ตบ้างหรือเปล่านะ ไม่มีประวัติคุยด้วย คืออะไรอ่ะ
พึ่งตื่นตั้งแต่กี่โมงเนี่ยเมื่อวานไอ้หลับไม่รู้เรื่องเลยอะเหนื่อยงานมาก
ตื่นนานแล้ว ไอตื่นแล้วก็ไปอาบน้ำเถอะเพิ่งเตรียมเสื้อผ้าไว้ให้แล้ว
ขอบคุณนะช่วงนี้งานไอ้ยุ่งมากเลยอะ ดีนะที่มีพึ่งคอยดูแลทุกอย่างให้
อืม ไปอาบน้ำเดี๋ยวไปทำงานสายนะ
อืม เย็นนี้พึ่งอยากให้ซื้ออะไรเข้าบ้านไหม
ไม่เป็นไรอ่ะเพิ่งจัดการได้ วันอาทิตย์10 โมงเหรอ ไอ้ วันอาทิตย์นี้เราไปเที่ยวต่างจังหวัดกันไหม
ไม่ได้หรอกพึ่ง
ทำไมล่ะ เราไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันนานแล้วนะ
คือ วันอาทิตย์ไอ้มีประชุมด่วนที่บริษัทอะสำคัญมากจริงๆนะไว้อาทิตย์หน้าเราค่อยไปเที่ยวด้วยกัน
วันหยุดไอก็ยังต้องประชุมอีกก่อนเนี่ย
ใช่ขอโทษนะพึ่ง
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องงานไอสำคัญกว่าอยู่แล้ว เดี๋ยวพึ่งอยู่บ้านเราก็หาหนังดูก็ได้ นี่เหรอ ที่บอกว่ามาประชุมอะ
ทำอะไรอยู่เหรอครับที่รัก
วันนี้ประชุมมาเป็นไงบ้าง
ก็เหนื่อยแหละ คุยอะไรนักหนาก็ไม่รู้
เสร็จค่ำเลยนะ
ก็อย่างว่าแหละเรื่องงานอ่ะ แล้ววันนี้เพิ่งทำอะไรบ้าง
วันนี้เพิ่งก็อยู่บ้านดูหนังอ่านหนังสือนี่แหละ ขี้เกียจออกไปข้างนอกอะมันร้อน
งั้นไอขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ
ไม่เหลือหลักฐานอะไรไว้เลย
พึ่งไปไหนเนี่ย วันนี้วันหยุดแท้ๆไม่อยู่บ้านกับแฟนเลย
นุ่นกับทรายชวนไปช้อปปิ้งอะ เราไอ้อะอยากไปไหนหรือเปล่า
ไม่อ่ะ แล้วจะกลับกี่โมง
น่าจะบ่ายๆเย็นๆนู่นเลยอะแต่ว่าถ้าไอเบื่อก็ออกไปบ้านพึ่งก็ได้นะ
ไอชอบอยู่บ้านจะตายพึ่งไปเถอะ
อืมงั้นไปก่อนนะ
เออพึ่ง ถ้าจะกลับโทรบอกก่อนนะเผื่อฝากซื้อของ
ได้สิ
นาฬิกาไม่เดินอีกแล้ว วันก่อนเพิ่งไปซ่อมมาเอง
นาฬิกาพังแล้วเหรอไอซ์
ใช่ก็มันเก่าแล้วอะสงสัยมันอยากพักผ่อนแล้ว ขอบคุณนะพึ่งที่ดีกับไอซ์มาตลอดดูแลไอซ์ดีทุกอย่างจริง
ก็เพราะว่าไอซ์เคยเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตพึ่งไง
ๆหึ เคยเป็น
รีบไปทำงานเถอะเดี๋ยวสายนะ
ขอบคุณมากเลยนะพึ่งแต่ไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้
วันเกิดไอทั้งทีเพิ่งจะไม่ทำอะไรให้ได้ไงล่ะ นี่เพิ่งมีของขวัญให้ด้วยนะ
โอ้โหกล่องแบบนี้ใช่ที่ไอซ์อยากได้หรือเปล่าเนี่ย
เปิดดูสิ
คืออะไรอ่ะ
อ่านดูสิคะ
พึ่งไปเอามาจากไหนหรอ
อ่านให้จบสิ
พึ่ง ไอผิดไปแล้ว
หลายครั้งแล้วนะที่ไอ้นอกใจพึ่งอ่ะ แต่ที่พึ่งไม่พูด เพราะคิดว่าไอจะคิดได้แล้วก็กลับใจได้เองอ่ะ
ไอขอโทษนะพึ่งไอคิดได้แล้วจริงๆไอจะไม่ทำอีก
ถ้าไอคิดได้อ่ะไอเลิกทำไปนานแล้วไม่ต้องรอให้พึ่งจับได้หรอก พึ่งตัดสินใจแล้วนะไอซ์ พึ่งคงไม่อยู่กับไอซ์ต่อแล้วอะ
ไม่นะพึ่ง ไอขอโทษจริงๆไอจะไปเลิกกับเขาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ต้องลำบากขนาดนั้นหรอกไอซ์ แล้วไอซ์ก็เตรียมคำแก้ตัวไปบอกแฟนของชูไอซ์ด้วยนะเพราะเขารู้เรื่องหมดแล้ว
พึ่งเดี๋ยวสิพึ่ง พึ่ง รับอยู่วะ
เห็นไหมล่ะ บอกแล้ว อยู่ดีไม่ว่าดี
ก็มีแฟนดีๆก็ไม่เอาไงดันไปนอกใจเขาอีก
แถมชู้ยังเป็นเด็กของท่านประธานอีก เงาหัวหายเลย โดนเด้งไม่รู้ตัว
แล้วใครจะให้ทำงานอีกอะเนี่ย วงการนี้นะคนรู้จักกันทั้งนั้น
พึ่งแกดูดีขึ้นเยอะเลยนะตั้งแต่เลิกกับไอ้นั่นได้อะ
อย่าพูดชื่อมันเด็ดขาดเลยนะ เสียบรรยากาศหมด
พวกแกก็พูดเวอร์ ฉันก็ไม่ได้อะไรกับเขาหรอก
ดีแล้ว move on ไปเลยนะคนแบบนั้น แต่ฉันว่าตอนนี้ดวงแกน่าจะเปิดแล้วแหละ เป้ นั่งตรงนี้สิ เนี่ยพึ่งเป็นเพื่อนสนิทของฉันเอง ส่วนนี่เป้เป็นเพื่อนของเพื่อนฉันอีกที
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฉันกับนุ่นอะเชียร์สุดตัวเลยนะ พึ่งอะเป็นคนที่ทุ่มเทความรักมากแต่ไปเจอคนที่ไม่จริงใจ
เป้ก็เหมือนกัน เพิ่งเลิกกับแฟนมา เพราะว่าโดนนอกใจเหมือนกันเลย
ครับ โดนคล้ายๆกันเลย
พวกแกนี่เชียร์เก่งจริงเลยนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
เช่นกันครับ เรื่องของคุณผมได้ยินมาบ้างแล้ว ใจเด็ดมากเลยนะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ แค่เสียใจจนไม่รู้จะเสียใจยังไงแล้ว
ผมเข้าใจดีเลยครับ
เรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลา แล้วก็ลองเปิดใจคุยกับคนอื่นดูบ้างนะคะ
อืม งั้นเรามาลองเปิดใจลองคุยกันดูไหมครับ
ลองดูก็ได้ค่ะ